เป็นคนพิการกรรมหนัก จะบรรลุธรรมได้ไหมคะเราไปเอามาจากไหนว่าเป็นคนพิการกรรมหนัก ไปเอามาจากไหนกันวะเนี่ยอาจารย์ไม่เข้าใจเลยอ่ะทำไมเราถึงคิดว่าคนพิการมันคือคนมีกรรมหนัก เรารู้ได้ยังไง ไปเอามาจากไหน แล้วเรารู้ได้ไงว่าคนพิการไม่ไม่ได้เคยทำโภคทรัพย์บำเพ็ญบุญมาเราเคยเห็นคนที่พิการอ่ะ นั่งรถเข็นตั้งแต่เกิดอ่ะ แต่เป็นผู้บริหารบริษัทนะรวยมีรถขับมีข้าทาสบริวารเดินตามตลอดเวลามีคนหิ้วกระเป๋าให้ เคยเจอไหมนั่นเรียกว่ากรรมหนักเหรอ แต่มันเป็นอะไรเป็นวิบากกรรมของเขาเพราะกายนี้คือกรรมเก่าเขาอาจจะเคยทำปาณาติบาตหรือการเบียดเบียนสัตว์เดรัจฉานได้ยากมามาก แต่พวกทรัพย์บำเพ็ญบุญเขามีมาไหมล่ะแม้เขาจะพิการก็ตามแต่เขาก็ไปเกิดในตระกูลดีไง มีความสุขสบายเป็นคนพิการที่มีความสุขยิ่งยิ่งกว่าเราด้วยซ้ำมีเงินมีทองใช้ไม่ต้องมาลำบากลำบนเป็นหนี้เป็นสินแบบเรา ไม่ต้องมาชักหน้าไม่ถึงหลังเหมือนเราอยากจะกินอะไรก็ได้กินอยากจะไปไหนก็ได้ไปมีความสุขสบายแต่แค่ร่างกายพิกลพิการ มันจะเรียกว่ากรรมหนักได้ยังไง เราช่วยกรุณาตั้งใจฟังใหม่นะคำว่ากรรมหนักคือเขาเคยทำอนันตริยกรรม หรือการทำอนันตริยกรรมมากรรมอนันตริยกรรมที่เรียกว่ากรรมหนักเรียกว่าการฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าพระอรหันต์ทำพระพุทธเจ้าห่อเลือดทำส่งให้แตกกันห้าอย่างนี้เรียกว่ากรรมหนักที่เหลือไม่เรียกกรรมหนัก อย่าไปปรุงแต่งเอาเอง คนพิการก็สามารถบรรลุธรรมได้ ไม่เกี่ยวเลยบรรลุได้หมด อะไรก็ตามที่ไม่ได้ทำอนันตริยกรรมมาบรรลุได้ทั้งหมดจำไว้ไม่มีอะไรขวางกั้นต่อมรรคผลนิพพานได้ถ้าไม่ทำอนันตริยกรรม แม้จะเป็นหมอมดหมอดูหมอผีร่างทรงมีมิจฉาทิฏฐิแค่ไหนก็ตามแต่ถ้าวันหนึ่งมีความเห็นถูกต้องได้ แม้จะมีความเห็นถูกต้องเพียงชั่วลัดนิ้วมือเดียวก่อนจิตสุดท้ายก่อนตายก็ตามเขาก็รอดพ้นได้ มันแก้ได้หมดไงแก้ตอนไหนก็ได้แต่ขอให้มีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นขึ้นมาได้ แม้ช่วงเพียงลัดนิ้วมือเดียวก็ตามเขาก็รอดจากนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยได้ เขาก็สามารถบรรลุธรรมได้ เราอย่าไปกล่าวหาคนอื่นอย่าไปกล่าวหาคนนั้นคนนี้อย่าไปกล่าวหาตัวเราเอง เฮ้ยเราทำกรรมหนักมาหรือเปล่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ถ้าเราทำกรรมหนักมาจริงเราไม่มีทางได้เกิดเป็นคนหรอก มันจะเกิดมาเป็นคนได้ไงคนมันเป็นสุคตินะมันไม่ใช่ทุกขติ แม้จะเป็นคนพิการซ้ำซ้อนแค่ไหนก็ตามอย่างน้อยเขาว่าเกิดเป็นคน แล้วคนเนี่ยมันคือสุคติ มันไม่ใช่ทุกขติ